เออตาแดดด้วยนะพวกเจ้าน่ะ
ออกมาเลย
เอา
เอาผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้หญิงมาทีเนี่ย
คือมีซีรีส์แต่บ้าน
แต่อยู่ได้แล้วเนาะ
พยางเงินเงินอ้อมหักกระดอนก้อนกระตาไปใส่น้อคุณกินของย่ำมือตามาแท้จะใส่หวาน
เอาพวกผู้ขามาตะเมียงมันคำท่องคุณแล้วถ้าว่าลูกหลานข้างนี้มีการขึ้นเฮียนไหม เกิดมีความเหลี่ยมใสมาคำคุ้นให้ลูกเต้าจากเท่ายังผักเย็นเมืองเด้
มาจางว่าแท้หากสิมาคุณคำขอโทษน้ำข่อยขอแบงเบ้าเสียงแห้งอยาเกียดแค้นขอน้ำเจ้าผู้เที่ยวจรข่อยขอว่อนขอทวนในขบวนได้อันใดมาแน่น่ะ
ได้เออได้หยังมาเนี่ย
เอาอันง่ายเอ้ย มีหลายอันแนวมาตอนพาลูกหลานหาบหิวขนมาพร้อมครูสู่อันสันตัว
ว่าเอา
มีบ่นอกุบซองฝ่าผ่าซองเบิงดวงดาวเฝ้าเอามาไว้ไว้ได้อันใดมาแท้
โอ้ย ได้มาหมดถูกต้องแหลูกท้องมองลูกขัว ได้ปิ้นเพชรปักหัว ขอเอาตัวมาอยู่ใส่พ่อที่ได้แน่บ่นอ
หากหวันดีบ่มาให้มาหลาย ๆ ขอถามว่า มีบ่นอข่อยขาหามาให้แน่บ่นอ
โอ้ย มีอหวังดีมาดอมด้วยถ้วยแสนได้เทิงซาเตรียมหญิงไทยข่อยขาขนมาให้ผู้สู่อัน อันว่าง้อคุ้ยหมูนั่นเป็ดไก่หมูหมา ของกินปูปลาให้หาผลมาตอนทันแล้วขนพระพรมาให้มหาชัยเข้ามาสู่มาขอย่างขออยู่เปิดประตูป้องให้บันไดแก้วอยากย่างเด้
ได้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นวางได้ล่ะ
อ้าวหูบ่นอหูบ่นอมีบ่นอมีบ่เท่าใดสิมาสั่งเฮือนใหม่ใส่หญ้าเต็มหลังนี่คันตอบบ่ได้ข่อยก็บ่ให้เจ้าขึ้น
ว้าว
ตอบบังดูตอบบังดู
ได้บ่นอจากคนบ่นอเฮามานั่งกันหลายๆนี่แหมจะบ่ได้กินข้าวได้เฮา กลับขึ้นบ้านเด้อบ้านนี้เด้อ เอาข่อยสิร้องเว้าเบิ่งเด้อคุณแม่เด้ออันบ่ถือก็จะให้คืน
เฮ็ดเฮ็ดให้มันถึกใจผู้ใหญ่บ้านรถพอ
อันถือก็จะให้คืนเด้ ออาเสาเฮียนหลังนี้ชื่อว่าเท้าบุญมันแม่นบ่
แม่นบ่ล่ะ
บันไดเฮียนหลังนี้ชื่อว่าเท้ามันคงแม่นบ่
มาทางโซฟาใช่ไหม
เอ
นี่แม่ผู้ใหญ่บ้านผู้นังอยู่ผู้ใหญ่
อ
ทางตรงชื่อว่าเท้าองอาจ
บ้าน
จ้า
แป้นกาดชื่อว่าเท้าซุ่มเย็นฝาเส้นชื่อว่าเท้าสัตว์เสือ ตั้งทะยั่วคือชื่อว่าเท้าข้ามแข็ง ไม่ละแนงชื่อว่าเท้าอรไมไม่อกไก่ชื่อว่าเท้าบุญโฮม ไม่ปั้นล้มชื่อว่าเท้าบุญหนาใช่ข้าชื่อว่าเท้าปกป้อง ยกขึ้นงามอองตองชื่อว่าเท้าบุญมันควรยืน นอนกลางคืนฝันดีมีโชค นอนกลางเว้นบ่มีลูกมาเบียดเบียนฉันตัวละคนแม่แม่นบ่นอ
สมาเเก่งแต่ว่า เป็นตาให้ขึ้นอยู่ดอกเว้ยหากสิมาคุ้นคำลูกหลานเงี้ยนท่านพวกหลานลูกบ่ให้ทุกข์ยากให้ขอเชิญถอนขึ้นสู่เงี้ยนจันเดียว
อ้าวเพิ่นเชิญเราได้บาดนี้ลูกเจ้าลูกหลาน
ไทยโย่แม่ไทยโย่ให้ข่อยแม่ข่อยให้ขึ้นแล้ว